ต่อจากนี้ไป <coughs> ขอให้นั่ง ในอิริยาบถ ที่ ทำให้รู้สึกมั่นคง ตัวนิ่ง นิ่งเท่าที่จะนิ่งได้ เพราะความนิ่ง ของกาย ก็ส่งผล ต่อจิตใจ ทำให้จิตใจเย็นลง จึง ซึมซับ ความนิ่งของกาย ให้ร่างกายเราตรง ตรงแบบธรรมชาติ ในการนั่งสมาธิ การหลับตา มีมีทั้งข้อดีข้อเสีย ส่วนมากข้อดีมากกว่า ข้อเสีย พอหลับตา เราก็ได้ดัด รูปต่างๆไม่ให้กระทบตา ซึ่งชวนให้ คิด ชวนให้ปรุงแต่งต่างๆนานา แต่ในกรณีที่ นักภาวนา รู้สึก ง่วง การลืมตายังเป็นทางเลือก ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเรา ไม่ลืมตาเต็มที่ ไม่สนใจรูป ต่างๆมองที่พื้น วางสายตา แบบผ่อนคลายไม่โฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การ ลืมตาหรือหลับตา นี่ก็แล้วแต่ หลับตาดีกว่า แต่ถ้าง่วงลืมตาได้ ในการ ภาวนา ในรูปแบบ เช่นการ นั่งและการเดิน เป็นกิจกรรม ที่ออกแบบ เพื่อฝึก ตน ในสี่ข้อ สำคัญสำคัญ เป็นการฝึก ในการป้องกัน ไม่ให้กิเลส เข้ามาครอบงำจิต เป็นการฝึกในการจัดการการบริหารการปล่อยวาง กิเลส ที่เกิดขึ้นแล้ว เป็นการฝึกในการ ปลูกฝัง คุณธรรม ต่างๆเริ่มตั้งแต่สติสัมปชัญญะ อาตาปิ ความเพียร ที่พอดี และเป็นการฝึก ในการพัฒนา คุณธรรม ที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญ งอกงาม ในการ ฝึกตน เงื่อนไข สำคัญที่สุดข้อหนึ่งคือ เราต้อง อยู่ในปัจจุบัน ปัจจุบัน เปรียบเสมือน ห้องเรียน เป็นที่ทำงาน เป็นที่เรียนรู้ นั้นในการฝึก ตน เราน้อมจิตมาอยู่ในปัจจุบัน และวิชา ชีวิต ที่สำคัญ ข้อหนึ่งคือการดูแล จิตใจ ให้อยู่ในปัจจุบัน อย่างต่อเนื่องได้ ที่ในการ ฝึกตน อย่างนี้ เราต้องมีเทคนิคต้องมีวิธี ต้องมีกุศโลบาย อย่างเช่นการ กำหนด ลมหายใจ การกำหนดลมหายใจ นั้น เป็นวิธีที่เหมาะกับคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่คนทุกคน แต่ในพระพระไตรปิฎกปรากฏว่าเป็น กรรมฐาน ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงนิยม เอง และพระสาวก ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ทั้งนักบวชทั้งฆราวาส ทั้งชายทั้งหญิง ก็ได้ใช้ลมหายใจ เป็น เครื่องกำหนด ของจิต เป็นหลักใหญ่ ลมหายใจเหมาะ กับการภาวนา เพราะเป็นส่วนหนึ่งของกาย แต่อยู่ใน ขอบเขต หรือชายแดนระหว่างกายกับใจ เพราะเป็นส่วน ของกายที่ รับผลจากกาย มาก หมายถึงกายส่วนอื่น และส่งผล ต่อจิตใจ คือลมหายใจ เป็นธรรมชาติที่ ทุกคน ต้องมีอยู่แล้ว ไม่ต้องแสวงหาที่ไหน และเป็นธรรมชาติที่ เรา บังคับได้ใน ส่วนหนึ่ง แต่ภายในกรอบ ที่ ธรรมชาติให้ไว้ เช่นเราสามารถกลั้นลมหายใจได้ ตามความต้องการ แต่เรากำเรากลั้นลมหายใจได้ไม่กี่วินาที หรือไม่กี่นาที และธรรมชาติจะไม่ให้แล้ว ใจก็มีผลต่อกาย เราเกิด ความคิดที่จะกลั้นลมหายใจ แต่ธรรมชาติคือกาย ก็ไม่ให้ตามใจเราทีเดียว บอกว่าได้จะกลั้นลมหายใจได้แต่กลั้นได้แค่นี้นะ นั่นเป็นตัวอย่างที่ เราเห็นว่าลมหายใจเป็น เป็นเป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะเราสามารถเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตเราได้หลายอย่างในการดูลมหายใจ โดยปกติ ถ้าไม่มีปัญหา เราก็หายใจ เข้าหายใจออกไม่รู้ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม เกิดมาเราไม่ต้องเรียน วิธี หายใจจากคุณพ่อคุณแม่มันเป็นเองเป็นธรรมชาติมันเอง แต่เราก็รู้ เราจะซึ้ง ในความ จำเป็น ของลมหายใจในเมื่อหายใจไม่สะดวก ในสองสามปี สองปีที่ผ่านมา โรคโควิดระบาด ผู้ที่เป็นโควิด จึงจะได้ รู้ อานิสงส์ของลมหายใจ ในเมื่อหายใจไม่ได้ เป็นการทรมาน และพวกเราที่มีบุญที่ ไม่เคยติดเชื้อโควิด ก็ยังจะต้องเจอความ ลำบากเล็กๆน้อยๆความไม่สบายเล็กๆน้อยๆโดยการใส่มาสก์ใส่หน้ากาก มันก็ไม่สะดวก แต่ที่ ลมหายใจ เป็นที่ตั้ง ของกรรมฐานการฝึกจิต ที่ดี เพราะว่าหายใจเข้า หายใจออกแต่ละครั้ง เรียกว่า unique คือไม่มีสองลมหายใจที่มันเหมือนกันในทุกๆประการ ทุกลมหายใจ เป็นพิเศษหมด ก็มีครั้งเดียว ตัวนี้มีครั้งเดียวหายใจเข้านี้ ในชีวิตเรามีครั้งเดียวหายใจออกนี้ในชีวิตเรา มีครั้งเดียว ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว หายใจเข้านี้หายใจออกไม่เคยมีมาก่อนและจะไม่มีในอนาคต ที่ในเบื้องต้นของการกำหนดลมหายใจ สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือความต้องการ จะดูลมหายใจ การเห็นคุณค่า ของการกำหนดลมหายใจ เรียกว่ามีฉันทะ มีความกระตือรือร้น มีความ อุทิศตน ในการ ภาวนา ดังนั้นเรา นั่งสมาธิ เพราะเรา เข้าใจ ในเหตุผลว่า มีประโยชน์อย่างไร โทษ ทุกข์ ของการไม่ฝึกจิตมีอะไรบ้าง อานิสงส์ผลดี ที่เราต้องการ ซึ่งจะเกิดจากการ ฝึกจิตและไม่มีทางอื่นที่จะขึ้นได้ มีอะไรบ้าง ฉันทะความรู้สึกที่ดี และความต้องการภาวนา เราข้ามไม่ได้ไม่ใช่ว่ามันจะค่อยเกิดทีหลัง ถ้าไม่มีในเบื้องต้นจะยาก เหมือนเราเดินทาง ก้าวแรกนี่สำคัญถ้าก้าวแรกผิด ก้าวต่อๆไปมันก็ คอยผิดไปด้วย ทุกก้าวจึงเป็นการออกจากเส้นทางที่เราต้องการ จะเดิน ในเบื้องต้นของการภาวนา เราต้องดู ความต้องการความกระตือรือร้นความพอใจความสนใจความใส่ใจ มีมากน้อยแค่ไหน ถ้าสักแต่ว่านั่งเฉยๆพอถึงเวลานั่ง มันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นเองเหมือนจะเปิด เปิดโทรศัพท์หรือว่าเปิด iPad มันจะมี บูทับของมัน จิตใจมันไม่บูทับเอง เราต้อง สร้างเหตุปัจจัยให้มันทำงานในทางที่เราต้องการ แต่ในเบื้องต้น เราก็ยังรู้สึกยังไม่ค่อยจะ กระตือรือร้นเท่าที่ควร ก็ยังไม่ต้องดูลมหายใจ ให้เรานึกให้เราระลึก ในสิ่งที่ นึกแล้วระลึกแล้ว มีกำลังใจ อาจจะเป็นการระลึกถึงพุทธคุณ หรือธรรมคุณ หรือสังฆคุณสังฆคุณอย่างเช่นเราระลึกถึง ครูบาอาจารย์ ที่เราเคารพนับถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเช่นหลวงปู่ชา ของเรา แล้ว สอนตัวเองว่า ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านได้ ฝึกจิตให้งดงาม อย่างนี้ด้วยความเพียรพยายามเหมือนที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าเราจะเจริญตามรอยของท่านต้องฝึกตน ไม่มีอะไร ฟรี เราจะได้ด้วยความเพียร แต่เราก็ทำได้ ไม่เหลือวิสัย ก็มีหลายข้อที่ ต้องสอนตัวเอง ว่าหนึ่งสมควรจะทำไหม ทำได้ไหมตัวเราเองทำได้ไหม แต่อย่าเสียอย่าเสียดายเวลานะเบื้องต้นไม่ต้องใช้เวลามากหรอกถ้าเรา ทำบ่อยๆหรือว่าคิดถึงอะไร ระลึก สิ่งใด ทำให้เราจิตมันเข้าที่แล้วเออใช่ ซึ่งที่จริงการทำวัดสวดมนต์ก็น่าจะทำหน้าที่นี้ ในระดับหนึ่ง เพราะเป็นการ น้อมจิต อยู่ในคำสอนที่สำคัญสำคัญ ของพระพุทธองค์ นั้นเราต้องการฝึกตน ด้วยการน้อมจิตอยู่ในปัจจุบัน จิตจะอยู่ในปัจจุบันอย่างต่อเนื่องต้องมีเครื่องกำหนด เครื่องกำหนดของเราในวันนี้ก็คือลมหายใจซึ่งถือว่าเหมาะสม เพราะมีอยู่แล้ว เป็นแค่ รับรู้รับทราบ สนใจศึกษา ลมหายใจเข้าลมหายใจออกสิ่งที่ปกติที่สุด และก็ยังเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุด ในชีวิตเรา เหมือนกัน เพราะชีวิตเริ่มต้น โดยลมหายใจและชีวิตก็จบลง พร้อมกับ ลมหายใจ เราจึงมีสำนวนว่าสิ้นลม ลมเราสิ้นชีวิตก็สิ้น ลมคือชีวิต ที่ในการดูลมหายใจ ก่อนจะดูลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายที่เรารู้สึกว่าชัดที่สุด ดูง่าย ให้เราสำรวจความรู้สึกในกายทักทาย ร่างกายตัวเอง เป็นเพื่อนกับร่างกาย เพราะถ้าร่างกายไม่ ไม่ปกติ ร่างกายไม่สบาย ก็จะมีความอคติและความ กังวล และความรำคาญ ต่อกายของตนโดยไม่ค่อยรู้ตัว แต่จะส่งผลต่อการภาวนาต่อไป ดังนั้นเราสำรวจ เราสแกน ร่างกายตั้งแต่ศีรษะ ลงไปถึงเท้า การสแกน และการตรวจความรู้สึกในร่างกายมีหลายวิธีทำให้ ช้าแบบละเอียด อย่างศีรษะข้างบนข้างซ้ายข้างขวาข้างหลังหน้าผาก ตาซ้ายตาขวาเป็นต้น ทีละ ทีละอย่างทีละ ทีละอันทีละอันตลอดถึงเท้าช้าๆหรือจะทำเร็ว เพียงแต่เหมือนกับการ ทักทาย ทักทายศีรษะกับคอทักทายหัวไหล่แขนมือทักทายลำตัว ทักทาย ร่างกายเชิงล่าง เรารู้ กายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้ารู้เป็นประสบการณ์ตรง รู้ไม่ได้คิดภาพ ไม่ต้องจินตนาการเอาแต่ความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นี่คือกาย นี่คือกายที่เป็นจริง แล้วหายใจเข้าหายใจออก เราสังเกตไหมความรู้สึกระหว่างลมหายใจเข้า กับลมหายใจออกก็ไม่เหมือนทีเดียว เราเป็น ผู้ศึกษาชีวิตของตนผู้ศึกษาผู้เรียนรู้ กายกับใจ นี่ถ้าเรามี ท่าทีของนักศึกษา ชีวิตของตนนั้น ตัณหาอยากได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่ค่อยเกิด แต่ความคับข้องใจและความเบื่อหน่าย จะไม่ค่อยเกิด เพราะถ้าเราภาวนา โดยท่าทีของนักศึกษา เจออะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นกำไรทั้งนั้น เพราะเป็นบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นบทเรียน เป็นสิ่งที่เรากำลัง ศึกษา ค้นคว้า แม้แต่นิวรณ์ต่างๆมันไม่ใช่ศัตรูทีเดียว นิวรณ์กำลังสอน เราบางสิ่งบางอย่าง และการรู้เท่าทัน การรู้วิธีป้องกัน การปล่อยวาง นิวรณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว นี่เป็นสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ จากการภาวนา และ เมื่อเรา ออกจาก อิริยาบถนั่ง อิริยาบถเดินแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์เพราะ นิวรณ์ เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันตลอดเวลาเราจะรู้เท่ารู้ทัน เราจะได้ ไม่หลงกับมัน ไม่ปล่อยให้มันครอบงำ เพราะรู้โฉมหน้าของมันดีเพราะเคยดูรายละเอียดของมันในระหว่างการภาวนา ตอนเราจะอยู่กับลมหายใจอย่างไร เบื้องต้น เราอาจจะเอาธรรมชาติ เป็นบทเรียน หมายความว่าเราดูความยาวความสั้น ความหยาบความละเอียด ดูอุณหภูมิ ดูลักษณะอาการของลมหายใจเข้าที่ปรากฏเอง ลักษณะอาการของลมหายใจออก ด้วยจิตเป็นกลาง ตรงนี้เป็นข้อสำคัญว่าเรากำลังฝึกวิชา รับรู้รับทราบดู ดูอย่างละเอียดด้วยจิตที่ไม่ลำเอียง ด้วยจิตที่เป็นกลาง ด้วยจิตที่ไม่ยินดีพอใจ ไม่ยินร้ายไม่พอใจ นี่คือสิ่งที่เราต้องการจากการภาวนา ความสามารถที่จะ อยู่กับสิ่งที่ปรากฏ รู้อยู่ตรงนั้น โดยจิตเป็นกลาง ไม่ใช่ว่ามีความสุขความพอใจก็ดูไปเพลินไป รู้สึกไม่ชอบก็เลิกไป แต่ต้องการให้จิตสม่ำเสมอในการดูในการรู้ หรือเราจะใช้คำ บริกรรมเช่นพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ กำกับจิต ให้อยู่กับลมหายใจ อย่างต่อเนื่อง หรือเราจะนับลมหายใจเช่นหายใจเข้าหนึ่งหายใจออกหนึ่ง หายใจเข้าสองออกสอง นับหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้า ถ้าเผลอไป ต้อง เริ่มต้นใหม่ มันก็สนุกเหมือนเป็นเกมว่าจะชนะ ใจตัวเองได้ไหมจะได้หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าโดยไม่เผลอได้ไหม ถ้าได้ง่ายมากก็ ดีแล้วก็นับหนึ่งหนึ่งสองสองถึงหกหก ถ้าได้ก็ต่อหนึ่งถึงเจ็ด แล้วก็หนึ่งถึงแปดหนึ่งถึงเก้าหนึ่งถึงสิบ แต่ต้องมีสัจจะกับตัวเองนะถ้าเกิดลืม ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ และในเบื้องต้นของการดูลมหายใจ ตัวลม ธรรมชาติคือลม จะเป็นกับเป็นอารมณ์กรรมฐานของเรา ซึ่งจะ กำหนดลมหายใจ เฉยๆหรือจะเน้นที่ลักษณะอาการของลมหายใจใช้คำบริกรรมกำกับ ใช้การนับลมหายใจกำกับก็ได้ทั้งนั้น พอสติ ตั้งมั่นดีแล้ว ลมหายใจเปลี่ยน ไม่เหมือนเดิม มันจะละเอียดอ่อนมันจะแผ่วเบา นั้นสติเราก็ต้องปรับ แล้วสติที่จะ ใช้ การดูลักษณะอาการหรือการ นับการบริกรรม มันจะไม่ได้ละต้องวาง และให้จิตรับรู้รับทราบตั้ง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ในปัจจุบัน สิ่งที่ต้องการ คือพุทธภาวะนี่แหละ ความรู้ตื่นเบิกบานในปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง เพราะจิตที่มีคุณสมบัติเช่นนี้จะเป็นจิตที่ สามารถ เจาะลึก ในไตรลักษณ์ มีความพร้อม แต่เราตอนนี้เรากำลังแต่งคุณสมบัติของจิต ให้มีความพร้อมให้มีวุฒิภาวะ พอที่จะ รู้ ไตรลักษณ์เป็นประสบการณ์ตรง ตอนนี้จิตใจเรายังไม่ได้ ได้ก็แค่สัญญาซึ่ง ก็เป็นส่วนดีเหมือนกัน แต่วิปัสสนา ในการรู้การเห็น แจ้งตามความเป็นจริงนั้น เราต้องฝึกจิตให้ มีกำลังมากกว่านี้ก่อน นั้นก็คอย ดูลมหายใจ เบื้องต้น ก็อย่าลืมข้อแรก โจทย์ข้อแรกคือ ทำไมเราจึงจะอยู่กับลมหายใจด้วยกิเลสไม่เข้ามา โดยเฉพาะ ความฟุ้งซ่าน ความง่วงเหงาหานอน ดีก็เป็นสิ่งท้าทาย ต้องอยู่กับลมหายใจยังไงจึงจะไม่ง่วงอยู่กับลมหายใจยังไง มันจะไม่ฟุ้งซ่าน นักภาวนาคือนักแก้ปัญหา ปัญหาเกิดขึ้นแล้วไม่เบื่อหน่าย ไม่หดหู่ใจวันนี้แหละคืองานของเรา นี่คือการภาวนา การเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วการใช้สติใช้ปัญญา ในการป้องกันป้องกันไม่ได้ต้องแก้จะแก้อย่างไร